สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบเชอรี่กับช่อง CherryRand Rands อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะคะ วันนี้เชอรี่ขอเสนอเมนูง่ายๆ มาจากไข่นะคะ จากฟาร์มของเรานั่นเองก็คือแซนด์วิชไข่นะคะ มาค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีไข่ต้ม 3 ฟองนะคะ มายองเนส 3 ช้อนโต๊ะนะคะ มอสซาเรลล่าชีสค่ะ เนยค่ะ ต้นหอมซอย พริกไทย และก็เกลือค่ะ มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นะคะ เอาไข่มาซอยก่อนเลยค่ะ นะคะ มาซอยเป็นเล็กนะคะ ไข่สับเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไปในถ้วยเลยค่ะ ใส่มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ชอบมากชอบน้อยใส่ไปนะคะ ใส่มายองเนสค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ หอมซอยค่ะ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอามาใส่บนขนมปังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปจี่ที่กระทะค่ะ นะคะ เราใส่เนยลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้เนยละลายแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะเชอรี่ตัดแล้วค่ะ มานะคะ จะให้ดูนะคะ ชีสอย่างนี้นะคะ What? Got another one. นี่นะคะ ชีสก็เหนียวอย่างนี้เลยค่ะ Get some of the cabbage. So how okay. Get some red. เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ Let's eat ทานได้แล้วค่ะ คุณแม่บ้าน เชิญเลยค่ะ มีชีสเยอะไหม อร่อย อร่อยไหม
Very good. Wow. Please remember to like, share and subscribe.
Yay! อร่อย